Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับ คิดถึงไข่เจียวต้องคิดถึง ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับผม เมนูไข่เจียววันนี้ผมก็จะมาทำไข่เจียวใส่ผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูนะครับ นี่นะครับ ผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผม แล้วก็ไข่ไก่สองฟองเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เรามาทำการตีไข่ให้แหลกเลยนะครับ สองฟองนะครับผม ผมก็จะเตรียมใส่ถ้วยไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับโอเคครับ ตีไข่แหลกเลยแล้วเราก็นำเมนูผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมู วันนี้ใส่ลงในไข่เลยนะครับ สำหรับผมก็จะใส่พอประมาณนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหน ถ้าจะทำทานก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ เพราะผมถ้าใส่มากก็จะทำให้ไข่แตกเละได้นะครับผมก็จะใส่พอประมาณนะครับผม ส่วนคุณผู้ชมทำทานอยู่ที่บ้านก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ เมนูนี้ก็ทานกับน้ำพริก ก็น่าจะอร่อยดีนะครับ ทานได้ทุกเมนูเลยนะครับน้ำพริกน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูนะครับวันนี้ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็ไปนำกระทะตั้งเตากันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามานำกระทะตั้งเตากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดแก๊สกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะครับผม ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะครับผม นี่นะครับเมนูวันนี้ ไข่เจียวใส่ผัดถั่วงอก กับลูกชิ้นหมูนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันน่าจะร้อนดีแล้ว ผมก็จะปรับลดไฟลงกลางๆพอนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนดีแล้ว เดี๋ยวไข่ที่เราจะเจียวจะไหม้ซะก่อนนะครับ โอเคครับ เรานำไข่ลงในกระทะเลยนะครับ ไข่เจียวใส่ผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูนะครับวันนี้ คุณผู้ชมท่านไหนถ้าไม่พร้อมจะทำทานก็ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม คุณผู้ชมก็เช็คดูไข่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้วก็พลิกกลับได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะพับไข่เหมือนเดิมนะครับผม คุณผู้ชมก็คอยติดตามชมไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ว่าเมนูวันนี้ จะแตกเละหรือเปล่านะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองอยู่แล้ว คุณผู้ชมก็พลิกกลับได้เลยนะครับ ตอนนี้ไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ผมก็จะพลิกกลับเลยนะครับ ดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ โอเคครับ ก็ยังเหลืองน่าทานดีอยู่นะครับ ไม่แตกเละนะครับ ผมก็นึกว่าอาจจะต้องแตกเละบ้างนะครับวันนี้ แต่ก็ยังได้รูปทรงดีอยู่นะครับ พลิกกลับมาแล้วคุณผู้ชมก็เช็คดูไข่ด้านล่างอีกสักรอบนะครับ ถ้าไข่ด้านล่าง เหลืองดีแล้วก็ ถือเป็นการเสร็จการเจียวไข่ในวันนี้ได้เลยนะครับ ก็หนานุ่มดีนะครับ เหลืองหนานุ่มน่าทานดีนะครับ เมนูไข่เจียวใส่ ผัดถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูนะครับวันนี้ ทานกับน้ำพริก ก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ปิดแก๊สที่ถัง แล้วผมก็จะมาปิดไล่แก๊สที่เตานะครับ ปิดไล่แก๊สสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สตกค้างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันที่ตกค้างอยู่กับไข่ไหลออกมาอีกสักครู่นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมัน ตกค้างอยู่กับไข่มากเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำไข่ไปจัดลงจานกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เมนูไข่เจียวใส่ผัด ถั่วงอกกับลูกชิ้นหมูวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตา จัดลงจานแล้วก็เหลืองน่าทานดีนะครับ หนานุ่ม เหลืองน่าทานดีนะครับผม ทานกับน้ำพริก ก็น่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะครับ คุณผู้ชม ถ้าพร้อมจะ ทานเมนูไข่เจียวแปลกๆก็ เชิญทำทานกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอคุณผู้ชมช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Kick.
Everybody shake it, baby.